มาครับแชทกลับมาแล้วครับ อัดแล้วนะครับ
แลน
มา
แชทดำ
เห็นไหม
เห็นครับ
กูทำอะไรอยู่
ต่อย
ถูกต้องครับ
ต่อย
ถูกต้องครับ
ต่อยครับ
มาครับแชทวันนี้เปิดกล่องไหนดีครับ
กูเดา
กล่อง
กูเดานะแชทเมื่อกี้กูเดา
อ่าเปิดกล่องไหนดีครับ
เออ แต่คุณนะครับ คิดว่าอยากได้ดวงไหนครับ
อืมอันนี้มันไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็
ดากอนนะครับ
ก็ดีนะครับ
เจมส์ครับ
แต่ แต่กูว่าเจมส์นะครับ
เจมส์
ตาเจม
ก็เจมส์นะครับ
diamond นะครับ อื
<laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไปขายครับ
ม ครับดี
มึงเติมสคริปต์เหรอ
ถูกต้องครับ เดา
<laughs>
เดาได้เก่งมาก กูไม่ skip ละ
หูผ่านไป
แชท
โอ้ยโอ้ยใช่ใช่
แชท yes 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 กูรวยแล้ว
ใช่
กูรวยแล้ว
สุ่มต่อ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 
สุดต่อสุดต่อ
อย่าอย่าอย่า skip อย่า skip โอ้แชทขายขายได้ทำทุนทำทุนสุ่มต่อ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 
เออก็ได้ก็ได้ครับเออ เออ
คุ้มละคุ้มละคุ้มละไม่ต้องเรียกอะไรละ
เออกูรวยละ ไอ้เชี่ยรวยละไป
รวยละ เออเคยขายที่ obsidian มาทำไมกระจอก
เดี๋ยวเอฟเฟกต์อะไรครับ เจ็ด
เจ
ว้าวสองแสนแชท
ว้าว
นี่จริงไหมเนี่ยเออ
ก็ยังสวยอยู่นะแชทเพราะว่ามันระยิบระยับเป็นสี diamond
ไม่อะ
<laughs> แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเป็น water
ไม่ ไม่เข้า ไม่เข้าเลยสักนิด
มันจะถ้ามันเป็น water มันจะดีกว่านี้เยอะเลยเฮ้ยแต่มันแต่มันขายได้สองแสน
เออ คือ ใช่มันขายได้สอง
ไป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 ขายเอออันอื่นครับ
ชิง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 
ไปขายอันอื่นครับขาย diamond ขาย diamond ทิ้ง diamond จอก
อย่าเพิ่งครับเก็บไว้ก่อนครับอื้อหือ
คุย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 
กูรวยแล้ว กูรวยแล้ว
ต่อยมันครับเฮ้ยนะ
เออ
โอ้ยเอฟเฟกต์อย่างเอฟเฟกต์อย่างควายเลย
แม่งไม่เท่เลย แม่งไม่เข้าด้วย แต่มัน legendary เลยนะเว้ย
เอฟเฟกต์
กูรวยแล้ว
You click R.
เลิกอัด